สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะ FC นะนี่นะคะบอนสีสวยๆเต็มเลยนะคะวันนี้ป้าแมวปล่อยของป้าเขียวเป็น2คลิปนะคะทำคลิปสั้นๆจะได้ไม่ต้องดูกันยาวๆเนาะค่ะมาสักพักนี้ก็ปล่อยไปเป็นชุดนะคะนี่ขายเป็นต้นนะคะแยกเป็นต้นค่าส่งเหมาอยู่ที่50 บาทนะคะรับกี่กระถางก็ได้นะคะ ค่ะ50 บาทนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณแทนน้องเมฆแทนแม่น้องม่อนด้วยนะคะที่ FC ช่วยกัน F บอนสี นะคะสงสารเด็กน้อยเนาะที่มีให้ป้าแมวก็ให้กำไรเขาไปกินแบ่งปันไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ FC ค่ะ น้องก็ดีใจมากนะคะแม่น้องม่อนก็ ฝากขอบคุณมากเลยค่ะนะคะก็ซึ่งได้ไปซื้อแพมเพิร์สซื้ออะไรให้ลูกนะคะขอบคุณมากๆค่ะ FC จ๋าขอบคุณมากๆนะคะ ป้าแมวขอกราบขอบคุณ จากหัวใจป้าแมวเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเบอร์โทรป้าเขียวจ้ะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ ถ้าป้าเขียวติดต่อไม่ได้ก็โทรหาป้าแมวป้าแมวก็จะพยายามติดต่อช่วยนะคะบางทีฝนมันตกนะคะ FC เนาะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยเอาต้นนี้ก่อนค่ะรองเท้านาลีรองเท้านาลีเนี่ยเขาจะคล้ายปีกกินนาลีนะคะแต่เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ FC จะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ป้าเขียวให้ไปที่50 บาทนะคะมีต้นเดียวนะ50 บาทเนาะอันนี้เป็นฮองเฮานะคะฮองเฮา FC สามารถเอาไปปลูกฟอร์มกอได้เลยนะคะป้าเขียวให้ไป50 บาทนะคะฮองเฮามีอยู่5กระถางนะคะฮองเฮามี5กระถางกระถางละ50 บาทค่ะค่าส่งเหมาอยู่ที่50 บาทนะจ๊ะอันนี้เป็นม้าสีหมอกม้าสีหมอกเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะกัดสีแล้วเนาะเอา50 บาทเท่ากันนะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะนี่นะม้าสีหมอกจ้ะอันนี้ก็ไม่มีต้นเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าโทรมาช้าก็ได้ต้นเดียวไปเนาะอย่าว่าป้าเขียวนะคะมีต้นเดียวอันนี้นะแต่ฟอร์มกอมีอยู่2ฟอร์มกอนะคะ50 บาทเท่ากันจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นสบายนางฟ้าค่ะสบายนางฟ้าเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยป้าเขียวขายให้70 บาทนะคะกัดสีมาแล้วนะ70 บาทค่ะกระถางละ70 บาทจ้ะนี่นะคะ บางท่านบอกว่าป้าแมวถ้าซื้อเป็นชุดของป้าเขียวแล้วอยากเอาต้นไม้นี้ไปรวม ก็เดี๋ยวโทรคุยกับป้าเขียวนะคะเพราะป้าแมวตัดสินใจแทนป้าเขียวไม่ได้เนาะหรือป้าเขียว เอาไปรวมกันต้นสองต้นก็สามารถรวมได้แต่ว่า3ต้นก็น่าจะขอค่าส่งเพิ่มหน่อยเนาะสัก30 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ FC นะค่ะค่ะมาต้นนี้ค่ะเป็นไก่ทองประเสริฐจ้ะไก่ทองประเสริฐเนาะเอาไป50 บาทนะคะเริ่มป้ายมาแล้วนะคะมี2ต้นแบบนี้นะคะไก่ทองประเสริฐจ้ะ อันนี้เป็นหนุมานอมพระพาค่ะมีต้นเดียวจ้ะ50 บาทนะคะ มาด้านนี้นะคะเป็นนางสวาหะนะคะเป็นบอนเก่าค่ะนางสวาหะนะคะเอาไป50 บาทเท่ากันจ้ะ ค่ะแล้วต้นนี้ป้าแมวจำได้ว่าชื่อมหาสมบัติหรือเปล่าหรือมหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีเนาะ
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีนะคะเอาไป50 บาทนะคะมีต้นเดียวจ้ะ มหาเศรษฐีนะคะพรหมฤาษีนะคะมีต้นเดียวนี่นะคะพรหมฤาษีเขาก้านเขาจะแดงนะจ๊ะเอาไป50 บาทจ้ะ อันนี้สุดรักนะคะสุดรักค่ะสุดรักนะคะเป็นได้ไป2ต้นนะคะก็50 บาทจ้ะนะคะสุดรักจ้ะ50 บาท ค่ะอันนี้เป็นบอนเก่านะคะ FC นะนายดอกรักนะคะนายดอกรักเนาะนะคะเขาไม้เนี่ยเขาสร้างหัวหมดแล้วนะคะ FC นี่นะคะลากลอยเลยเนาะนี่นะคะได้ไป2ต้นนะคะป้าเขียวขออยู่ที่70 บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวเอารวมไปกับ ไว้กับที่เดียวกับตะไบนางฟ้านะคะราคา70 บาทนะนายดอกรักนะคะ70 บาทนายดอกรักนั้นอยู่ในตับ วีรชนนะคะอยู่ในตับนายมั่นนายทองแสงใหญ่ แล้วก็อีกอะไรนายหนึ่งนายทองแก้วอะไรประมาณนี้นะคะคืออยู่ในตับวีรชนจ้ะ
นายทองเหม็น
ค่ะอันนี้ก็เป็นหงสุวรรณเป็นฟอร์มกอเลยเอาไป50 บาทค่ะนี่นะพระแขวขายเลยนะ50 บาท อ่ะสอพิญญามีอันเดียวก็เอาไป50 บาทนะจ๊ะตอนนี้อัมพรนะคะอัมพรเนี่ยเขาจะกัดสีสวยนะคะ นี่นะเอาไป50 บาทเลยจ้ะ50 บาทเนาะ ค่ะเอามาโตมาด้านนี้ค่ะนี่ชื่อหนุมานเผากรุงลงกาเอา50 บาทนะคะมี2กระถางค่ะไป50 บาทนะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ยป้าเขียว จำได้ไหมเนี่ยเทพเทวฤทธิ์หรืออะไร
เออเทพเทว
ใช่ไหมนี่นะคะคู่บากระทัดบางแก้วนะคะคู่นี้เอา150 บาทเนาะ ได้ไหม
ได้
นะ150 บาท150 บาทนะคะ150 บาทนะป้าหลอดใหม่มาป้ายแล้วนะเทพเทวฤทธิ์จ้ะ นางลากสดในกระถางมี2ต้นเอาไป50 บาทนะคะนางลากสดนะ50 บาทจ้ะ ส่วนด้านนี้ ชื่ออะไรเอ่ยพรเจ้าสัว
คนเจ้าสัว
พรเจ้าสัวเอาไป50 บาทจ้ะ นี่นะคะมี2กระถางนะคะกระถางละ50 บาทจ้ะ
มัคควาน
มัคควาน50 บาทนะคะมีต้นเดียวจ้า
ดาวเพียงดิน
น
ดาวเพียงดิน
างเสือดาวหรือดาวเพียงดิน
ดาวเพียงดิน
ดาวเพียงดินนะคะ50 บาทจะมีกระถางเดียวนะ ไก่อะไร
ไก่ฮาวาย
ไก่ฮาวาย ต้นนี้เป็นไก่แดงนะคะไก่แดงนะ ไก่แดงนะคะกระถางละ50 บาทจ้ะกระถางละ50 บาทนะคะไก่แดง อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ปราสาททอง
ปราสาททอง
อันนี้ราคา
ปราสาททอง60 บาทจ้าราคานะคะ60 บาท นิลเสนนะคะนิลเสนเอาไป50 บาทนะคะนิลเสนนะคะ สุโขทัย60 บาทจ้ะ มาด้านนี้พิกุลทองนะคะพิกุลทองเนี่ยเขาจะคล้าย อะไรนะ อีกต้นหนึ่งอ่ะ
เออเออ
มันคล้ายกันอ่ะสวยสวย นะเอาไป60 บาทนะคะพิกุลทองนะจ๊ะ
เออ
ทศกัณฐ์กัดสีแบบนี้แล้วนะคะนี่นะมีอยู่2กระถางนะคะ FC ทศกัณฐ์นะคะมี2กระถางค่ะ
อืม
เอาไป80 บาทจ้า อันนี้ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนี่นะคะใบเขาจะด่างออกมาแบบนี้นะคะด่าง ในใบมีขาวมีเหลืองนะคะศิลาหุ้มทองเอาไป50 บาทนะคะศิลาหุ้มทอง50 บาทจ้ะ
อืม
เท้าสัตตลุงนะคะ
อันนี้เอาไว้
นี่เนาะเท้าสัตตลุงนะคะเอาไป เท่าไหร่ดีเท้าสัตตลุงเนี่ยเอาไป70 บาทจ้ะ
ไม้ป้าย
อันนี้อะไรเอ่ยป้าเขียว สวยจังเลยเท้าลำไพแดงไหมเนี่ย
เท้าลำไพแดง
เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ FC เนาะนี่นะคะมีน้องน้อยๆเกิดมาอีกแล้วนะคะเท้าลำไพแดงนะคะอันนี้ป้าแมวขายให้150ส่งฟรีเลยอ่ะคิดราคาส่งฟรีเลย150ส่งฟรีนะคะ150ส่งฟรี อันนี้อะไรป้าเขียว
ลูกไม้เหมือนกัน
ลูกไม้นะคะนี่ลูกไม้สวยๆเลยนี่นะคะลูกไม้กระถางที่1ลูกไม้กระถางที่2นะคะ FC นี่นะคะป้าแมวพาชมนะอันนี้ก็ลูกไม้กระถางที่3นะคะ มาลูกไม้นะคะลูกไม้กระถางที่4ลูกไม้กระถางที่5จ้ะ เป็นฟอร์มกอหมดนะคะลูกไม้กระถางที่6ค่ะนี่นะคะ รวมอันนี้ด้วยเป็นลูกไม้กระถางที่7นะคะไอ้ทั้งหมดมี6กระถาง
อันนี้อีก
กระถางละ150 บาททุกกระถางนะคะ150 บาทส่งให้ฟรีนะถ้ากับถูกมากนะได้เป็นฟอร์มกอเลย ไหน
อันนี้ก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเลยนี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะนี่นะ150 บาทส่งให้ฟรีจ้ะโอ้อันนี้มันเหมือนอ่างทองจังเนี่ยป้าเขียวต้นเนี้ย เหมือนจังหวัดอ่างทองเลยเอา150 บาทนะคะโอ้ยต้นนี้ดูสิ
เล่าปี
เล่าปีเวลาเขากัดสีจะสวยมากนะ
ก็เป็นไม้ด่างเหมือนกันนะ
นี่นะคะเล่าปีได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ
เนี่ยเริ่มใบสุดท้ายมาแล้ว
จ้ะ
ใบ
150 บาทเท่ากันค่ะโอ้โหดูต้นนี้สิ ยิ่งสวยอย่าเลยดู FC ดูใบกระดูกใบเขาจะออกเป็นหน้าไอ อมน้ำเงินนะเนี่ยนะสวยๆเลย
อันนี้
150 บาทนะคะ ได้ไป2 ต้นนะ
เป็นจุดๆขาวๆนี่ใส่ยาไว้
ได้ไป2ต้นนะคะ150 บาทส่งให้ฟรีนะคะบอกลูกไม้นะคะหามาด้านนี้ค่ะด้านนี้นี่มณีล้อมเพชรค่ะเอาไป30 บาทนะคะมีอยู่4กระถางนะป้าแมวขายให้เลย30 บาทนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะเป็นสาว พูดผิดค่ะศิลานักปราชญ์ค่ะศิลานักปราชญ์ด่างแบบนี้นะคะศิลานักปราชญ์ด่างๆแบบนี้เลย ศิลานักปราชญ์ด่างแบบนี้ขอเอาไป80 บาทนะคะกระถางละ80 บาทจากศิลานักปราชญ์นะคะ จ้ะเทพอักษรานี่นะคะเทพอักษรา กระถางละ80 บาทจ้ะ นะคะ อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยป้าเขียว ลูกไม้นะคะป้าเขียวจำไม่ได้ก็ขายลูกไม้ไปเลยอันนี้จริงมันเหมือนผ้าเงินนะนี่เนาะ ค่ะเอาไป80 บาทเท่ากันจ้ะไม้ด่างนะคะ
ด่าง
ค่ะ นี่นะคะนี่เป็นเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดด่างค่ะ
ร้อยนะ
100 บาทจากเกาะเกร็ดนะคะรัตนสินเท่าไหร่เอ่ย
70 80
ป้าแมวก็ขายให้เลยนะคะ70 บาทนะคะ FC 70 บาทนะคะมี3กระถางค่ะรัตนสินนะคะ อันนี้ล่ะป้าเขียวยังเก็บไว้ก่อนหรือเปล่า
ไหน
อสงไขยเนี่ย
ไม่เก๊
เท่าไหร่
ไม่ค่อยมา
ยังไม่สวยก็เก็บไปก่อนเนาะให้สวยเนาะ
ยังไม่ค่อยมาป้ายเอาด่างสองต้นนี้ก่อน
ค่ะ อันนี้ด่าง
100ค่ะ
อันนี้สีอะไร
สีเมืองเพชร
สีเมืองเพชร150 บาทจ้ะเป็นฟอร์มกอนะ
ไซส์ใหญ่แล้ว
เอามาต้นได้ไปต้นเดียวค่ะแต่ด่างนะคะ ต้นนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ รัตน
ต้นนี้เป็นพระเงินนะคะพระเงิน150 บาทจ้านี่นะคะอีกต้นหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยพระเงินหมดเลย150 บาท แล้วไอ้นั่นขายไหมน่ะ เดี๋ยวจะ
ขาย ชื่อนะดูสิ
มาด้านนี้นะคะด้านนี
อันนั้นก็เท้าจันท้ชนเหมือนกัน
เท้าจันทชนค่ะไปเท่าไหร่70 บาท
อ่า
70 บาทนะคะ หนุมาน อะไรเนี่ยหักด่าน หักด่านนะคะ70 บาทค่ะหนุมานหักด่าน70 บาท ด้านนี้เป็นหนุมานออกศึกนะคะ70 บาทจ้า สองฝั่งโขงค่ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเอาไป70 บาทจ้ะนี่นะคะสองฝั่งโขงนะคะเศรษฐีสุพรรณ กัดสีสวยมาแล้วนะคะ FC เอาไป70 บาทจ้านี่นะคะ ด้านนี้ไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีเอาไป70 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอนะเป็นฟอร์มกอค่ะ70 บาทนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆป้าเขียวนะคะ
ไม่ลงมา
FC โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะพอดี ป้าแมวต้องทำเป็น2คลิปมันเพราะว่าคลิปมันยาวไปก็ นานนานนะคะดูไปนานๆแล้วก็มันเหมือนมันยาวไปนะคะวันนี้ป้าแมวก็ตัดเป็นคลิปสั้นๆให้ FC ได้ดู ไม้สวยๆบ้านป้าเขียวนะคะนี่สวยมากๆเลยนะคะชอบ ฟอร์มกอหรือชอบเป็นกระถางเดียวก็โทรมาหาป้าเขียวได้นะคะ
ลืมอันนี้
อะไรเอ่ยเดือนวันนี้มา อะไรเนี่ยป้าเขียว
ไอ ออมเงิน
เท่าไหร่จ๊ะ
50 บาท
50 บาทนะคะออมเงินเนาะอ้าวอันนี้อะไรเนี่ยไม่ได้บอก FC เลย อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ขายนะเรื่องพระนารายณ์
เรืองพระนารายณ์
เรื่องเรือลาหุน
เรือนลาหุน
70 บาทฟอร์มกอนะฟอร์มกออ่ะ เรือนลาหุน
ค่ะ FC ค่ะป้าแมวขอสวัสดี FC นะคะป้าเขียวมีใบช้ำฉาขายด้วยนะคะใบช้ำฉาป้าเขียวกิโลละ20 บาทจ้ะ4 กิโลค่าส่ง30 บาทนะคะมีปลายทางขอให้10 โลขึ้นไปนะคะ FC เนาะมีทั้งปลายทางและโอนนะคะค่ะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวค่ะสวัสดีจ้ะ